เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Mazda สาม คันนี้ก็ซ่อมฟื้นฟูระบบนะคะ ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้าน Anurakair ขอบคุณค่ะ คันนี้ก็เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ หก องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบหก องศานะคะ คอมตัดนะคะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ ด้านค่าความร้อนก็ไม่สูงนะคะ ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ หรือว่าเที่ยงวันนะคะ คันนี้นะคะก็จะมีถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอมเช็ครั่วนะคะ ไม่รั่วก็จัดการเปลี่ยนชุดคลัตช์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ ตอนนี้คอมทำงานค่ะ คอมตัดนะคะ คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ คอมทำงานค่ะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนตัวไดเออร์นะคะ ตัวนี้เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น โลนะคะ แล้วก็มีลูกยางโอริงตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนตัว expansion valve นะคะ ตัว expansion valve เราก็จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ หกหมื่น โลนะคะ อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ ห้า องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบสาม องศานะคะ ตอนนี้นะคะเราเดินเบาจอดเทสกันกลางแจ้งนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว แปดเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะคะ หรือ แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ ภายในรถนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนกรองแอร์อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองฝานะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ รถ Mazda สามนะคะ คันนี้ก็เข้ามาตรวจเช็คเมื่อวานนะคะ ความเย็นก็ได้อยู่ที่ประมาณ สิบสาม องศานะคะ คันนี้ก็จะมีซ่อมตามอาการที่เจอนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าตรงไดเออร์นะคะ จะมีคราบน้ำมันนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้จัดการเปลี่ยนตัวไดเออร์ใหม่ให้นะคะ แล้วก็จะมีตรงตัว expansion valve นะคะ จะมีคราบน้ำมันชัดเจนนะคะ เดี๋ยวจะได้จัดการเปลี่ยนตัว expansion valve ใหม่ให้นะคะ เซตอะไหล่ของรถ Mazda สามนะคะ หลักๆเลยก็จะมีชุดคลัตช์นะคะ ถอดเปลี่ยนชุดคลัตช์ใหม่นะคะ เดี๋ยวก็จะมีถอดคอมแอร์ออกมา คว่ำถ่ายน้ำมันคอม แล้วก็เติมน้ำมันคอมใหม่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวไดเออร์ ตัวไดเออร์ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น โลนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว expansion valve ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ หกหมื่น โลนะคะ แล้วก็ลูกยางโอริงตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ ในส่วนของตัวกรองแอร์ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของ โฟเทค นะคะ สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ของรถ Mazda สาม นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ลงมือจัดการนะคะ รถ Mazda สาม คันตรงคันนี้ก่อนนะคะ คันนี้ก็จะซ่อมตามอาการที่เจอนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนลูกยางโอริง ไดเออร์ expansion valve นะคะ แล้วก็ตัวอะไหล่ต่างๆนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าซ่อมฟื้นฟูระบบนะคะ เพราะว่าตัวคันข้างหลังนะคะ นัดเข้ามาก่อนนะคะ เราก็จะซ่อมกันตามคิวนะคะ ส่วนคันด้านหน้านะคะ ก็จะมีเปลี่ยนตู้แอร์นะคะ หรือว่าชุดตู้แอร์นะคะ เพราะว่าคันข้างหน้ารั่วรุนแรง แล้วก็มีกลิ่นภายในรถนะคะ
แล้วก็มานี่สันมา เออมาสด้าก่อนแล้วก็มา
ความถ่ายน้ำมันคอมของรถ Mazda สาม นะคะ
เออไม่รู้
นี่ก็จะเป็นสภาพของน้ำมันคอมนะคะ ออกมาแล้วนะคะ คอมแอร์ของรถ Mazda สาม
เนี่ย
เช็ครั่วคอมแอร์ของรถ Mazda สาม นะคะ ตัวคอมแอร์ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์ใหม่นะคะ คอมแอร์ของรถ Mazda สาม นะคะ หลังจากที่เรา คว่ำถ่ายน้ำมันคอมนะคะ แล้วก็เช็ครั่วนะคะ ไม่รั่วนะคะ ก็จะจัดการเปลี่ยนชุดคลัตช์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะได้เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ
บอกออกเครื่อง ตะกุนเหลือแต่ว่าจะต้มมา ตะกุนได้เก๊ะ